ต่อไปเป็นกรแลลาธรรมะอีกแบบหนึ่ง <coughs> บาดเน บาดเน พอแต่โจลงแล้วสันดอนพญาเวทเทศมาแต่งสาวสาวขยมเจ้าได้นั่งฟัง นะ มีจิตใจต่อต่างนั่นคักแน่บ่แปรผันมาร่วมกันหลายคนจนนั่งโอ สาลากว้าง นะ บ่ได้ควงคุยเล่นสนทนาไปทางอื่นฟังบ่เลิกบ่เตือนในเรื่องนอผู้ทง มีขันหูเทียนไตจนสลาเฮืองวงด้วยจิตใจมาดมองในแก้วหน่วยพระธรรม จิตใจจำเอาไว้แนวดีมีประโยชน์แนวเป็นโทลาทิมอย่าจำไว้ดอกใส่ใจ นะฮะเสียนตาพามขี้หายมีอายุหกสิบปีเดืองตนาพาโลโลดปอคือสาวบานนะ บุญสมภารบ่เคยสร้างมัวเมาแต่กิเลสกลายเป็นเหตุสวดสามาเข้าดอกใส่ตุนนะ ได้เมียน้อยนี้บ่พูนในวังอกุศลนางอมิตตาเป็นคนหนุ่มสาวขาน้องน้อย เสียพกปียังจ้อยจ้อยนางสมอยแต่เท่าสัวตาเลยมืดเลยมัวบ่คิดน้ำเรื่องสร้างบุญไว้ดอกใส่ตุนนะ แต่ละมือสอกคนสร้างกิเลสตัณหากลายเป็นคนพาโลเดเที่ยวขอไทยบ้านนะ เวียกบ่งานการบ่สร้างวิธีทางบ่แจ้งสองสุดท้ายเข้าสวงอบายพ้นบาแน่นอน นะ ขอให้คิดกล่าวย้อนเอาแต่บอนมันขากเด้อแม่เด้อไงป้าจากในหูคิดเบื้องเอาเด้อเจ้า ให้คิดเอาดอกทางเมืององค์พุทโธพญาวิตการกุศลเป็นเนตรสร้างความดีทอนไว้ใจกว้างกว่าทะเล นางมาที่นั่นเป็นที่อาจเอเป็นเรื่องเล่าของสตรีมีจัญญาของแม่หญิงข้ากิ่งเดือจ้าแจง หากเพ่งผัวขวัญแก้วทั้งผู้ตีผู้ตาบ่มีได้สูญเสื่อมปารมีจริงงามเลือมานี่ทรงส่งไอบุญกว้างดอกต่อมา ไผก็หักหอนาจางหอดขานิ่งเถิงเบิ่งบนใดก็สวยงามอยู่ทุกยามบ่มีเอื้อน คำปากเหมือนสังกาแก้วแนวได้ว่านอนอ่อนจังเป็นตาอ่อนซ้อนแม่มาที่อย่าแต่ฟ้า ขันลงตาย มานุนคน น้อง เออหนึ่งอีกให้คนในเรื่องของอุติทั้งปุตตาดอกพัมกันสองหน่อยคือว่าท้าวสาลีนางกันนาเสียงจอยจอยคำหวานหวานฟังพอสังมาดีกาดอบุตรแก้วเพราะพระองค์ กตัญญูทั้งกตเวที นั่นทรงพูนต่อพ่อแม่ทั้งสอง ไปตามของบิดาสั่งสอนดอกเอาไว้ บ่ได้เถียงความเว้าเหลวซาไปทางสัวเจ้าอีพ่อทูลหัวสั่งมาดีกาดอบุญเจ้าพ่อพระองค์ เออพอแต่สมควรแล้วสิขอไลลาจากสิได้ภาคพี่น้องขยมเจ้าผู้สู่คน นะ ด้วยบุญที่เลิศโลดอาจารย์ใหญ่องค์ประธานนำพาการทำบุญดอกอยู่ในวันนี้ ด้วยพระปารมีกลางดอกเนืองน้องซอยเสื่อนเปลี่ยนดังผู้แพ้กวางกวางขาได้เพิ่งเงา ขอให้ทานเปี่ยมล้นเต็มแต่การกุศลด้วยผลบุญที่ทำมาให้ช่วยปองผูกปองนะ ลาก่อนดื้อเสียงของเสียงกองดังสนั่นลาทั้งเมียงผู้ พันลาทั้งอูเองน้ำกระบวยสาม ดอกฟางโอ้โอ้โอ้ ลาขันโททั้งถวยลาทั้งสวยใส่เงินกีบลาทั้งดวงพระทิพตาพระทิพไตไฟแจงดอกสองใส ขอลาไปทั้งกามหมอนปากคำและสาดเสือลา มาเขือมาแข่งที่เคยแก้มดอกปุนปางนะ ลาทั้งอาพรผาแพว่าที่ได้ห่วมลา ข้าวนมข้าวต้มของสอมและเครื่องหวาน นะ ลา พาพานพาเข้าสาลางามสีสางามขอให้ใส่ซองแจงคือดามดอกดังดาว กูตียาวกูตีน้อยทั้งสิมใส่ยอดกัวองค์พุทโธพระเจ้าอย่ามีสาวดอกเก้าเสียงนะ เออก่อนศิลาจากนั้นขอลังสวยเด้อพัดสีพงทุรีมัวมองสวนในใส่แจ้งนะ สางมาเหลือแย่งขาขันตัวลานผู้เทแลกันสตายุเม บ่สวยล่างแท้ แท้ สิไปเกียง บ่อนจังไหน